สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านมาแล้วครับ มื้อนี้มาเว้าเรื่องการให้น้ำบักถั่ว รวมถึงเรื่องการกำจัดแมง กำจัดเพลี้ย กำจัดหนอนนะครับ การใส่ยาครับพี่น้อง หน้าแล้งครับ การให้น้ำบักถั่วสำคัญที่สุดเด้อครับเด้อพี่น้อง นอกเหนือจากการกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมงต่างๆ นะครับ การให้ปุ๋ย การฉีดฮอร์โมน หมากถั่วเนี่ย โดยเฉพาะหน้าแล้งช่วงนี้นะครับ มีนา เมษา พฤษภานี่ อย่าให้ดินแห้งเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าแม่นว่าดินแห้ง มันก็สิเฮ็ดให้บักถั่วเฮาบ่อยากติดดอกนะครับ ส่วนบักถั่วที่ติดดอกแล้ว ดอกก็สิเหี่ยวนะครับ สิแห้งแล้วก็หล่นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ อย่าให้ขาดน้ำนะครับ ต้องให้มันสม่ำเสมอเด้อพี่น้อง ให้จนดินมันชุ่มพู้นล่ะครับ เพราะว่าถ้าแม่นว่าเฮาให้พอประมาณนี่ ช่วงสวยๆ ช่วงแดด ช่วงเที่ยงๆ แดดแฮงๆ นี่ บ่ายๆ มานี่ ดินมันสิแห้งครับพี่น้อง พอดินมันแห้ง มันก็ส่งผลให้ดอกมันก็เหี่ยวไปตามนะครับ หรือหมากถั่วบ่สามารถที่สิมีน้ำไปหล่อเลี้ยงดอกเลี้ยงหมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ติดดอกแล้วก็ติดหมากน้อยๆ นี่ ถ้าน้ำบ่พอ ดอกมันก็สิหล่นนะครับ หรือว่าหมากก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้อง ห่าลางท่านนี่อาจจะไปเน้นอยู่ตั้งแต่เรื่องปุ๋ย เรื่องฮอร์โมน เพื่อที่จะให้ดอกมันดก ดอกมันบ่ร่วงบ่หล่น คิดหาอยู่แต่สูตรตัวยานะครับ ลืมไปว่าน้ำนี่ช่วงหน้าแล้งก็สำคัญที่สุดนะครับ ให้มันชุ่มเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง ถ้าแม่นว่าให้ทางสายน้ำหยดก็บ่ต้องไปเน้นไปนับนาทีนับชั่วโมงดอกครับ เฮาปล่อยเข้าไป เฮาเบิ่งว่ามันชุ่มพอได้ที่ แล้วเฮาก็จั่งปิดนะครับ ถ้าแม่นเฮาหดสายยาง เฮาก็หดให้มันเบิ่งว่ามันชุ่มนะครับ มันชุ่มแล้ว เฮาจั่งพอนะครับ นอกเหนือจากการหดให้ทางดินทางกอแล้วนี่ เฮาก็สามารถฉีดพ่นให้ทางใบได้นะครับ ด้วยการใส่น้ำในเป้ เป้ที่เฮาพ่นยานั่นแหละครับ แต่ว่าเฮาใส่น้ำเปล่าซื่อๆ เด้อครับเด้อ พี่น้องบ่ต้องไปผสมหยังนะครับ ใส่น้ำเปล่าซื่อๆ นี่ล่ะ ปรับหัวฉีดให้มันเป็นฟอง เป็นไอ้ฟองละออง ละอองฝอยนะครับ ฉีดพ่นให้เพิ่นยามกลางเว็นนะครับ มันก็สิซ่อยในการเฮ็ดบ่ให้ดอกเหี่ยว บ่ให้ดอกหล่นได้นะครับเด้อ นอกเหนือจากการให้ทางดินนะครับ แต่ถ้าเฮาให้ทางดินแล้ว ดินมันซุ่มแล้ว เฮาเบิ่งดอก โดยเฉพาะยามเว็น ยามแดดแฮงๆ นี่ มันยังดีอยู่ มันยังสดชื่น มันบ่เหี่ยวจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็บ่ต้องฉีด การฉีดน้ำเพื่อช่วยการหล่อเลี้ยงดอกนะครับ มันก็ได้ผลครับพี่น้อง ผมเองก็ทำอยู่ประจำ โดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับ น้ำเปล่านอกเหนือจากการฉีดซ่อยบ่ให้ดอกร่วง ดอกหล่น ดอกเหี่ยวนะครับ ยังฉีดเพื่อไล่พวกแมงต่างๆ ได้อีกนะครับ นอกเหนือจากการใส่ยาเด้อครับเด้อพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่บ่อยากใส่ยานะครับ ก็ใส่น้ำนี่ไล่ออกได้นะครับ ฉีด แต่ว่ามันต้องฉีดเกือบคู่มื้อนะครับ สำหรับการใส่น้ำไล่พวกแมงพวกมดนะครับเด้อ แล้วแต่พี่น้องมักนะครับ เลือกว่าสิใส่แบบใดนะครับเด้อ แต่ส่วนหลายก็พี่น้องก็ใส่ยานั่นแหละ บ่ว่าสิเป็นยาหมักเอง พวกสารอินทรีย์ต่างๆ นี่นะครับ หรือว่ายาเคมีที่เราซื้อมาจากร้านนะครับ จากร้านเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปนะครับ ถ้าแม่นจำพวกเพลี้ยนะครับ พวกเพลี้ยตัวดำนี่ คาร์โบซัลแฟนนะครับ หรือว่าพวกสารอิมิดาคลอพริด ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับพี่น้องนะครับ หลักๆ ถ้าแม่นว่าเจอพวกแมงพวกเพลี้ยนะครับ อะบาเมกตินก็เอาอยู่นะครับ สารจำพวกนี้ก็ราคาย่อมๆ ก็บ่แพงนะครับ ถ้าแม่นขวดใหญ่ก็อยู่ที่ 300 กว่าบาทนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปใส่ของแพงนะครับ โตราคาถูกนี่ก็เอาอยู่ครับพี่น้อง ก็ฉีด 7 มื้อเทื่อหนึ่งนะครับ หรือ 5 มื้อเทื่อหนึ่ง ฉีดเทื่อแรกนี่ถ้ามันยังเอาบ่อยู่ ประมาณ 2 ถึง 3 มื้อ เฮาก็ซ้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สารพวกนี้เอาอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ผมเว้าตามความจริงนะครับ ตามที่ผมปลูกบักถั่วมาเด้อครับเด้อพี่น้อง ถ้าแม่นว่าบ่ใช้ยา บ่ได้ฉีดอีหลีนี่ มันเอาบ่อยู่อีหลีนะครับ โดยเฉพาะหนอน มันเจาะหมากนะครับเด้อ มันก็ไปขายบ่อยากได้ มีไผอยากซื้อนะครับ พี่น้องที่เฮ็ดถั่วอยู่นี่ก็สิรู้กันดีนะครับเด้อ ก็บ่ได้ว่ามาแนะนำให้ใช้สารเคมีดอก แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ ถ้าเป็นสารน้ำหมักอินทรีย์ น้ำหมักที่เฮาหมักเองนี่ มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องฉีดอยู่ประจำนะครับ 2 มื้อ 3 มื้อฉีดนะครับ สารจำพวกเฮาหมักเองนี่แทบทุกชนิดนะครับเด้อ มันเป็นสารป้องกันนะครับ หรือว่าสารขับไล่ มันบ่ได้ฆ่า เว้ากันตรงๆ นี่แหละครับ ตามที่ผมเฮ็ดมาเด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาในเรื่องการใส่ปุ๋ยใส่ยานะครับ บ่ว่าสิเป็นเคมีหรือว่าสารอินทรีย์น้ำหมักใส่เองก็แล้วแต่ ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปเด้อครับเด้อ และผมก็สิมาตอบให้เด้อครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ